มาดูจังหวะประตูที่ สาม ของอาร์เซนอลในเกมบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับนะฮะได้จากกาเบรียลมาตินเนลลี่ครับทางด้านของอีธานวาเนลลี่เนี่ยโยนก่อนนะครับก่อนที่จะมาเข้าทางปืนครับกาเบรียลยิงลูกนี้สวยสดงดงามจริงๆครับแล้วก็เป็นประตูปลดล็อกให้ตัวเขาเองด้วยครับก่อนหน้านี้โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีครับทำประตูไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับการทำประตูเท่าไหร่ครับเกมนี้ยิงประตูสวยๆให้แฟนบอลดูเลยครับถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลเลยครับดูกันอีกทีครับเริ่มต้นมาที่โทมัสปาเตจ่ายมาที่วาเนลลี่ก่อนนะครับก่อนที่วาเนลลี่จะโยนเข้ามาด้านในแล้วคอลลินส์ครับหม่งสกัดมาเข้าทางกราเบรียลมาติเนลลี่ครับยิงลูกนี้จ่อๆครับแล้วก็เป็นประตูที่ยิงสวยด้วยนะครับเข้าข้อเข้ามุมดีจริงๆครับสำหรับประตูนี้ของกราเบรียลมาติเนลลี่ครับทางผู้รักษาประตูแฟรงเกนได้แต่มองเลยครับโอ้โหหมดจดจริงๆครับนะฮะกองหลังเนี่ยเรียกว่าพยายามสกัดแล้วนะครับแต่ว่ามันมาเข้าทางปืนจริงๆครับโอ้โหแล้วลูกนี้มาร์ตี้ยิงดีด้วยครับจับหนึ่งจังหวะก่อนที่จะ half volley ครับโอ้โหบอลนี้เรียกว่าฮุกเข้าเสาสวยงามเลยนะครับแล้วก็เป็นประตูที่ทำให้อาร์เซนอลคว้าสามคะแนนแรกของปีนี้ครับและที่สำคัญสุดครับกาเบรียลมาติเนลลี่ครับกลับมาทำประตูได้แล้วนะครับแหมเรียกว่าประตูนี้เนี่ยจริงๆมีเช็ค วี อาร์ อยู่พักหนึ่งเลยนะครับตกลงจะให้ไม่ให้ให้ไม่ให้แต่สุดท้ายครับผู้ตัดสินก็ชี้ให้เป็นประตูของอาร์เซนอลแล้วก็มาร์ตี้ทำได้แล้วครับ